ยืนสวยไอ้อุเมะนั่นยืนสวยอะฮะนะ อะไร เออ
ฮานะอย่าตาหยีสิ
เหรอ
กดไลค์ ยิ้มว่า ยิ้มหวานหวานกันด้วยลูก
ทำไมไม่ค่อยยิ้มกันเลยเนาะ
ยิ้มด้วยมองกล้อง
ฮานะยิ้มหน่อยเห็นฟันอะยิ้มอะยิ้มอะยิ้มเป็นไหมฮานะยิ้ม เอามือหลบหน้าหน่อยเอามือมันเออเออ
มองกล้องแป๊บซี่
ผมว่าป้ายมันเห็นไม่ค่อยชัดนะ
แดดช่ำ
ฮานะฮานะ
แผนหน้าบัดนี้ครับ สำหรับผู้ติดตามรับชมไลฟ์สดรายการนี้นะครับเป็นการรำบวงสรวงถวายกว่า300ชีวิตครับ เป็นการรำมังคลเพณี42แคว เป็นดอกของต้นไม้ประจำจังหวัด เราเด็ดมาแล้วมาบูชา ท่านี้บ่งบอกถึงความเป็นพิษณุโลกเรียกว่าท่า สองแคว เรามีแม่น้ำสายสำคัญสองสายคือแม่น้ำ แควน้อยและแม่น้ำน่าน ชื่นใจนะกับอัตลักษณ์เหล่านี้นำมาถ่ายทอด ผ่านท่าไร่รำท่านี้เป็นท่าทรงโปรดนะท่าไก่เหลืองหางขาว วันนี้มีทั้งไก่ลูกเจี๊ยบนะไก่ตัวใหญ่ก็มีนะ ขอบคุณวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธิราชโรงเรียนจากนกร้อง เหลือเชื่อนะฮะกว่า300คนรำในท่าเดียวกัน แม้ว่าจะมาจากคนละที่ละทาง วันนี้คือการใช้วิธีทางซอฟต์พาวเวอร์ศิลปวัฒนธรรมท่านี้เดาไม่ยากนะ เราเรียกว่าท่าปลาสร้อยเล่นหาดนะเป็นท่าอัตลักษณ์ของอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเรามีโครงการพระราชดำริแก้มลิงในพื้นที่นะบึงตะเพงบึงกระมา นอกจากปลาแล้วเรามีกุ้งนะท่านี้เป็นท่าจากอำเภอเนินมะปรางครับ ท่าค้างคาวลอดถ้ำจากบ้านดุงอำเภอเนินมะปรางเห็นท่าได้ทำท่าได้รำนะว่าเป็นฝูงค้างคาวบินลอดจากถ้ำมา